มีครูก็ต้องมีนักเรียน
รู้ไหมครับว่าทำไมงานมงคลจึงต้องมีลาภทุกงานเลย
เออ ทำไม
เพราะว่ามันสื่อถึงการมีลาภยศครับ
เออ
ถ้าขาดลาภไปไม่ได้
คันลาบดิบเลย
นะ
ลาบดิบเลย
A few moments later.
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมก็จะไป ผูกแขนเพื่อนนะครับ เพื่อนได้ เป็นครูก่อนเพื่อนนะครับ <laughs> เพื่อนในแก๊งนะครับนี่ครับ คนนี้ในแก๊งนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับ คนเยอะมาก เจอครูแล้ว <laughs> มีครูก็ต้องมีนักเรียน เป็นไงบ้างครับ
ผมครับ
<laughs> นี่ครับ วายุคนดีคนเดิม <laughs> ป้ายชื่อก็ไม่มีนะครับป้ายชื่อโอ้จบแล้ว
สั่งทำสั่งไม่ทันครับพลาดนิดหน่อย
เป็นครูเถื่อนไหม
กูเถื่อนดิถ้าถ้าเอาออกนี่เหมือนพันโลงเลย
จบแล้ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว เร็ว มานี่ นักเรียน เอาฟังครูสิ
ลงเซเว่น ลงเซเว่น ของที่มีของขายเยอะๆนะ
เออ
หนูชอบเข้าเซเว่นนะ เรานี่เปิดยูทูบ
นักเรียนทำไมไม่ไปโรงเรียนเนี่ย ครูพามาหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เราก็ จะนั่งกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไป ถ่ายคลิปวิดีโอ หน้าบ้าน เดี๋ยวเราดูคลิป ดูคลิปตัวเอง ใช่ไหมลิน
รู้ไหมครับ รู้ไหมครับว่าทำไมงานมงคลถึงต้องมีลาบ ทุกงานเลยเพราะว่ามันสื่อถึงการมีลาภยศครับ
เออ ทำไม เออ
ถ้าขาดลาภไปไม่ได้
คันลาบดิบเลย
นะ
ลาบดิบเลย
เตรียม
<laughs> สื่อถึงขี้กระตึก
ได้ครับเรียก
สื่อถึงพยาน
นี่กระตึกเป
เออ เรา กินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะครับ นั่งเล่นต่อไป รอเพื่อนอีกคนมาไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ต้องรอดูอีกทีครับเดี๋ยว อีกสักครู่เราจะไป ถ่ายคลิปวิดีโอกัน เราดูว่าคือคลิปวิดีโออะไรครับเราจะสัมภาษณ์เขาด้วยนะครับ
ไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอแค่เพียงสูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ
เออวายุรู้สึกยังไงที่ได้เป็นครูก่อนเพื่อน
ก็ ดีใจครับตอนแรกตอนแรกก็ไม่นึกไม่นึกว่า
อืม
ไม่นึกว่าฝันว่าจะได้เร็วขนาดนี้ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะ กลางๆ
เออกลางๆคงได้สิบเออ
สิบ สิบเลขสองหลักสิบกว่าๆเออไม่ใช่อะไรนะตอนแรกสอบภาคกอภาคคอใช่ไหมบอก
เออ ชิว
top แน่นอน top หนึ่งพอพอสอบภาคคอเท่านั้นเลยสัมภาษณ์ตอนสัมภาษณ์คือทำอะไรไม่รู้
เออท็อป เออ เออพูดพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เอถอดก็เลยแบบเอ๊ะ มันน่าจะนี่หรอกแต่ว่าพอผลออกปุ๊บก็
เออก็โอเค
โอเคแบบดีใจมากที่เร็วขนาดนี้
เพื่อนๆในแก๊งนี่ก็สอบติดทุกคนนะ แต่คนนี้ได้ก่อนเพื่อนนะครับคนนี้ได้ก่อนเพื่อนเลย
ก็เพื่อนๆก็ถ้าดูคลิปแล้วก็รีบตามมาแล้วกัน
เออตามมาแล้วกัน
ติดตามมาแล้วกัน
เออ
เออ
อ่ะแล้วแล้วไปเป็นครูที่ไหน
ออไปสอบที่จันทร์ครับจันทบุรี
อ่าจันทบุรีเขต
เขตสองครับประถม
เขตสอง สพป
ใช่ แอนแล้ว
คนกี่คนครับคนคนสอบกี่คน
เอาไปสอบด้วยกันใช่ไหมสามร้อยเท่าไหร่สามร้อยแปดสิบหรือเท่าไหร่
อืม สามร้อย
ผ่านภาคกภาคขอก็ประมาณเท่าไหร่แปดสิบแปดสิบหกคนประมาณนี้แหละ
ผมก็ไปสอบนะครับ
อืม
แต่ไม่ได้ <laughs> เออเดี๋ยว
เอาไหมครับปีหน้า
เดี๋ยวสอบใหม่เดี๋ยวสอบใหม่ สอบใหม่แล้วกัน
สอบไหนปีหน้าสอบไหน
นะ
ปีหน้าสอบไหน
ปีนี้แหละสอบปีนี้แหละ
อ่าปีนี้สอบไหน
<laughs> ไม่รู้รอดูอ่ะ
เออ
อ่าของอปท
อืม มันมันยังไม่เปิดใช่ไหม
ก็ ยังยังยังเดือนหน้าเดือนหน้า
เออสอบ อ๋อ
ก็สอบเรื่อยๆแหละไม่ได้ก็สอบเรื่อยๆอ่าแล้ว วายุมีเคล็ดลับอะไรในการสอบในครั้งนี้บอก ขอบอกพี่ๆน้องๆหน่อย
เคล็ดลับนะครับ
เออ
อ่าเดี๋ยวรอรถผ่านไปก่อน
เราเราเราผ่านหน่อยเลย
อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกนะคะ มันไม่ตลกเลยนะคะ ลูกอีนอแตก <laughs> โอ๊ยด่าเด็กน้อยขับรถผ่านค่ะ ขออภัยเด้อนะคะเนาะ
เคล็ดลับนะครับ ฟังดีๆนะครับ
เออเคล็ดลับ
เล่นเกมเยอะๆครับ <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นเลย เคล็ดลับก็คือ
เออ
อ่าต้องไม่ไม่เครียด
เออไม่เครียด
ไม่จริงผมผมอ่านนี่เรานี่ไม่ไม่ไม่เครียดเลยไม่ไม่กดดันตัวเอง
เออ เออไม่กดดัน
อ่านหนังสือนี่บางคนเห็นเขาแบบไปอ่านเยอะๆติวเยอะๆอย่างนั้นก็ก็ดีนะครับแต่ว่าสำหรับ
เออ
ผมคิดว่าน่าจะอ่านให้ ให้เหมาะกับอ่าให้เหมาะกับตัวเองให้เอาที่ที่ตัวเองไหว
ส่วนตัว อ่า อ่าให้เหมาะกับตัว เออ
ผมก็เลือกอ่านประมาณจริงจังนะ
สองวัน <laughs> ก่อนสอบ <laughs> สองวันก่อนสอบอังกฤษก็ได้อยู่แล้ว
สองสองอาทิตย์ไปเออ
เอาคุยคุยให้พี่ๆน้องๆฟังหน่อยว่าอังกฤษได้กี่คะแนนครับ
สองอาทิตย์ไป เออแต่พอว่าแต่พอถึงวันที่ไปสอบใช่ไหมแบบมันก็มีความตื่นเต้น
เออ
แต่พอห้องสอบไปปุ๊บอ่า ขาสั่นเลยนะวันแรกจำได้เข้าไปขาสั่น
เออ
แต่ว่าข้อสอบออกมาดีอย่างหนึ่งก็คือของของเราเป็นอะไรนะของสวนดุสิตใช่ไหม
สวนดุสิต
อ่าสวนดุสิตเอาข้อสอบนะครับ มันจะแบบ มันจะเน้นไปที่การวิเคราะห์ซะส่วนเยอะ
เออ
อ่ามีแค่พวกคณิตศาสตร์อะไรหน่อยที่ต้องคำนวณ
อืม
คำนวณนิดหน่อยหรือเปล่าตอนนั้นก็ เว้น
หลายส่วนอยู่นะ
เดาไปตั้งหลายข้อนะคณิตศาสตร์
เออ
ทำไม่ทันว่าทำไม่ทัน พวกภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็
ท็อปละกะที่หนึ่งอ่ะ
ก็ที่หนึ่งอะ
<laughs>
ต้องต้องรอดูคะแนน
เออ
ไหมหนึ่งเมษาเออรอดูเอ้ยหนึ่งสิงหาเราดูคะแนน
เออ เออแล้ว ก่อนหน้านี้ที่มาถ่ายนี่ ผลผลยังไม่ออกนะครับ ผลยังไม่ออกที่ที่มาถ่ายมามาที่บ้านเออ
อ่าคลิป อ่า ใช่ใครยังไม่ดูคลิป ไปดูนะครับ
ไปไปดูได้ไปดูได้เออไปดูคลิปที่มาบ้านวายุ
เออ หลังจาก
รอบนั้น หลังจากนั้นก็คือออกเออผลออกวันเดียว
คลิปนั้นเลยวันเดียวคนออกเลย ใช่
แล้วมูอะไรหรือเปล่าครับมู
นะ
มูอะไรไปหรือเปล่า
งูครับนี่ครับ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูอ่าเดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆดูนะครับนี่ครับ มูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ็กโซเดีย
เออเอ็กโซเดีย
เออใคร
มันเป็นมันเป็นการ์ดยูกินะครับเห็นไหมเห็นไหม
ใครไม่ใช่แฟนการ์ตูนไม่รู้เลย
เออนี่ การ์ดเอ็กโซเดียนะครับ อย่าลืมไปมูกันนะครับ โอ้ นี่ไอ้ไอ้นี่มันล่างทอง
จริง จริงๆแล้วถ้าจะถ้าจะบอกว่าไม่มูเลยก็ก็ไม่ใช่เนาะวันนั้นเราไปสอบอยู่จันทร์ใช่ไหม
เออ
เราก็ไปขอพร
ขอบอลพระเจ้าตาก
เออขอพรศาลใช่ไหมเขาเรียกศาลหลักเมืองใช่ไหมศาลพระเจ้าตาก
เออ เออ
ก็ไปขอพรท่าน
ขอว่าอะไรครับ
อันนี้คืออันนี้คือขอจริงๆนะครับไม่ใช่แบบ
เออไม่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 เข้าตัวเอง
พูดให้ ให้ ให้ไม่ได้เข้าตัวเองผมผมขอว่าให้ทุกคนที่
เออไม่ได้เข้า มาสอบ
เอ่อมาสอบที่มีความตั้งใจอยากเป็นครูให้ทุกคนที่มีความตั้งใจสอบผ่านผมขออย่างนี้จริงๆ
เออ เออ
อืม
แต่ผมขอบอกว่า
ว่า
ขอให้ผมสอบผ่าน <laughs> มันก็เลย
เออนั่นแหละ ผ่านไหม
ก็ก็เลยน่าจะไม่ได้ในส่วนนี้นะครับ <laughs> วันนี้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
เออ
แต่ผมบอก
ใช่ใช่ใช่
ขอให้ผมผ่านเออ แต่แต่วายุบอกว่าให้ คนที่มาสอบและตั้งใจมาสอบ
ใช่
ให้ขอให้ผ่านทุกคน
เออตั้งใจมาสอบตั้งใจ
คนที่ผ่านก็คือตั้งใจครับ
อยากเป็นครู
<laughs> อีก อีกสองร้อยอีกสองร้อยก็
เออ
ไม่ตั้งใจ
อืม
<laughs> ก็ตั้งใจทุกคนเลยครับมี
ที่เหลือก็ตั้งใจหมด อืม
มีคนตั้งใจทุกคน อยาก อยากเป็นครูก็อยากเป็นทุกคนเลย
ใช่ ใช่คนที่ไม่สอบก็อยากเป็นครูหมดเลย
แต่แต่สอบไม่ได้
เอาไหมครับ
มันมีวิชาเก่งกับไม่เก่งวายุเก่งอะไรนะอังกฤษ
เอาใหม่เอาใหม่อังกฤษก็ เขาเรียกว่าอะไรพอพอพอได้พอตัวพอตัว
เออพอได้พอได้ พอได้ พอรู้พอตอบ
เออพอก็ภาษาอังกฤษก็อ่านได้แปลได้แค่นั้นแหละครับก็ทำได้
ได้ เอออ่านได้แปลได้
เยอะแล้ว
แต่ถ้าพูดกับฝรั่งนี่ก็ ก็ advance อีกนิดนึง
โอ้ เนียน
เออ อ่าแล้ววายุมีอะไรจะฝาก อ่าพี่ๆน้องๆที่จะสอบครั้งต่อไปไหมครับ
อ๋อก็ เอาเป็นว่าเตรียมตัวไปให้ดีแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนที่ผมบอกตอนช่วงอ่านหนังสือนะครับไม่ต้องกดดันตัวเองมากเกินไป
อืม อืม
อ่านที่ตัวเองไหวถึงเราหักโหมไปอ่านทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นยังไง
เออ มันไม่ได้มันจะเสียใจ
เออ เราก็ตัวเราก็จะไม่รับเออมันก็จะไม่รับอ่านเยอะสุดท้ายก็จำไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
อย่าหักโหมมากเกินไปอ่าน จุดที่เรายังไม่ได้ อ่าอันไหนที่ง่ายๆก็ เราก็รีบทำความเข้าใจแล้วก็พักส่วนนั้นไปเลยแล้วก็ไปเอาที่มันยากๆเช่นพวกคณิตอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ คณิตเออคณิต
จำสูตรไปเป็นไงสอบ อ่านออกอะไร
ไม่รู้
ออกอะไรมาก็ไม่รู้
เออคณะเอา
เอ๊ะ
ก็เอาสัมภาษณ์คนที่ได้เลยคณิต จำสูตรไปเป็นไง ได้ได้ใช้สัก สักอัน
ไม่ได้ใช้นะครับ
อ่าส่วนมากจะเป็นแบบพื้นฐาน
เออ อะไรนะปีนี้เขาบอกว่าอะไรนะแหกทุกกฎ
เอ
<laughs> แหกทุกติวเตอร์
อปีนี้แหก แหกแหกทุกติวเตอร์
เออเพราะว่า
อะไรนะมี มีข้อสอบของของอะไรนะเราเราไม่เอ่ยนะ
นะ
เขาจะมีถามว่าอะไรนะลิซ่าใส่ชุด
เออ
ใส่ชุดอะไรไปถ่ายรูปอะไรนะ
เออเขาถามว่าลิซ่าใส่ชุดอะไรนะผ้าไหมไปเที่ยวอยุธยาใช่ไหม
เออ ผ้า ผ้าไหมลายอะไรเออ
เออก็ถามว่าลายอะไรนั่นแหละ
เออถามอะไร
อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวนิดนึง
เออติดตามให้มันเป็นปัจจุบันแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่ลืมบอก
อ๋อ จะมีอะไรไหมที่ลืมบอกนี่ต้องไทม์ไทยนะครับ
เอา
ได้ได้ฟังไหมซิงเกิลใหม่ล่าสุด
เออ
ปรากฏสัวจะงาน
บางคนตัวจังอายมันเอาลงยาฝาก
เออ โอเคโอเคอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวตัดจบไป ตอนที่ กลับบ้านไม่งั้นก็เพื่อนมาอีกครั้งครับ อ่าเมื่อกี้เราลืมผูกแขนเพื่อนนะครับเราก็จะมาผูกแขนแล้วก็ให้พรเพื่อนนะครับ
เออ ตั้งคุยกันตั้งนานลืม
เออ
จนผมได้เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดมาแล้วไปนึกขึ้นได้ว่าเพื่อนจะผูกแขน
เออ เออเออ
สีมื้อนี้แม่นมื้อสันวันดี อ่าขอให้มีความสุขให้ร่ำๆรวยๆมีมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นให้ให้เลื่อนขั้นคศเร็วๆให้ได้อันนี้อันนี้สำคัญเลยให้ได้พอดีๆกับเพื่อนร่วมงานดีๆ
A few moments later.
ก็มี
สาธุนะฮะทุกคนสาธุ
เออสาธุสาธุ ก็มีค่าทำขวัญอยู่นะครับ
อืม นี่นะครับมีเงินเลี้ยงชาบูเพื่อนแล้ว
เออ เดี๋ยว เอาเอาแจ็คใบ เอาแจ็คใบ
เออ
เอาแจ็คใบนี้
เอาติ๊กไปอีก
สำนีแหละครับอ่าบ่บอกว่าจำนวนเท่าไหร่
อ๋อ
ว่าหลายหลายอยู่ สุดยอดเอาไปเลี้ยงชาบูมูได้มื้อ
เออเลี้ยงชาบู
มื้อ วันที่หนึ่งเออ
เบิร์ดพอดี
เดี๋ยววันเลี้ยงชาบูเพื่อนเดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้เที่ยงวันนี้วายุพากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ ดู อืม very good เอาสักคำหมด
อร่อยครับอร่อย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวบ้าน
บ้าน
สะสะขุด
บ้านยังนะ
บ้านสะขุด
ซาคุดหรือซากุด
สะขุดครับ
อ๋อโอเค
แต่มันบ้านสะกุด
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวกินกันนะครับ ไปเป็นพิธีเก็บของนะครับ เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่น เสือนอนเนาะเสือนอน ต่อไปเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะครับเก็บของ
รถไฟ
อือ สุดยอด ร้อน
เอากัน เก็บของครับ
เก็บของเก็บของ ถึงเวลาที่จะเก็บของเก็บของแล้วก็กลับบ้าน ครับตอนนี้ก็ถึงเวลา <coughs> ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาปิดคลิปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครูใหม่
บ๊ายบายอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมว่า
ไลค์กด Share
เออกดไลค์กด Share อย่าลืม
Subscribe ด้วย
อ่ากดติดตามให้ด้วยนะครับ